สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำต้มยำขาหมู สูตรนี้ไม่คาว ทำออกมาอร่อยแซ่บจี๊ดมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนและวัตถุดิบใช้อะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะใช้ขาหมูหนึ่งกิโลนะคะ ก็ได้เผามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำมาหั่นเป็นชิ้นค่ะ เราจะแลกกระดูกเขาออกนะคะ ส่วนกระดูกเขานะคะ เราจะให้เนื้อติดนิดนึงค่ะ ก็ให้หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องต้มยำกันค่ะ ข่าหั่นแว่น สิบถึงสิบห้า แว่นนะคะ ตะไคร้หั่น สอง ต้นค่ะ ใบมะกรูดฉีก สิบ ใบค่ะ ใส่กระเทียม แปด กีบค่ะ หอมแดง สิบถึงสิบห้า หัวค่ะ พริกแห้ง สิบถึงสิบห้า เม็ดนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะคั่วด้วยไฟอ่อนค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนเครื่องเขาหอมค่ะ หลังจากเราคั่วมาได้สักพักแล้วนะคะ เครื่องเขาก็หอมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการต้มยำกันนะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะจะใช้น้ำอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ นำเครื่องที่เราคั่วเมื่อสักครู่นะคะ ลงต้มเลยค่ะ ก็ให้ใช้ไฟแรงในการต้มนะคะ จะใส่มะขามเปียกตามลงไป สิบ กรัมค่ะ ตามด้วยพริกป่น หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็นำขาหมูที่เราหั่นค่ะ ลงต้มเลยนะคะ ขั้นตอนนี้จะปรุงแค่นี้ก่อนค่ะ เราจะปิดฝาหม้อต้มน้ำให้เดือดจัดจนหมูสุกดีค่ะ ขั้นตอนนี้ห้ามใช้ทัพพีคนนะคะ เดี๋ยวต้มยำเขาจะมีกลิ่นคาวค่ะ หลังจากเราต้มน้ำมาจนเดือดจัดแล้วนะคะ เราจะมาปรุงด้วยรสชาติ เกลือป่น หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ผงนัว หนึ่ง ช้อนชานะคะ น้ำปลา หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสหมู หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยคนอร์หนึ่งก้อนค่ะ และก็มะเขือเทศตามชอบได้เลยนะคะ มะเขือเทศครัวอร่อยจังจะใส่อยู่ที่ เจ็ด ลูกค่ะ ปิดฝาต้มน้ำให้เดือดจัดอีกรอบนะคะ หลังจากเราต้มยำมาได้สักพักแล้วนะคะ น้ำเขาก็เดือดแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ให้ชิมรสชาตินะคะ ใครชอบรสชาติแบบไหนสามารถปรุงเพิ่มได้เลยค่ะ รสชาติเขาจะอร่อยกลมกล่อมพอดีค่ะ น้ำต้มยำไม่มีความคาวเลยนะคะ ใส่ผักชีต้นหอมค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟรับประทานค่ะ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เข้ากันได้ดีมากๆค่ะ ใครที่ดูอยู่นะคะ สามารถนำสูตรนี้ค่ะ ไปลองทำทานที่บ้านได้เลยนะคะ สูตรนี้อร่อยตรงเป๊ะแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ครัวอร่อยจังก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ